ก็คือเป็น Project Zero HPV ที่เราทำกับ เอ พี Group แล้วก็รัฐบาลค่ะเพื่อแจกจ่าย
ค่ะ รณรงค์
sampling self sampling kit ให้กับทุกคนให้กับผู้หญิงทุกคนได้มีโอกาสได้ตรวจก่อนรู้ก่อน เพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูกค่ะ
สำคัญนะคะ HPV เนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่คนอาจจะมองข้ามตรงจุดนี้ไป
ใช่ อ่าผู้หญิงควรตรวจไว้ค่ะ มันจะได้อ่ารู้ก่อนตรวจก่อนทันโรคค่ะต้องตรวจได้ตั้งแต่
ค่ะ เท่าไหร่
สิบห้า ขึ้นไปเลยค่ะ
จนถึงโอเคเนี่ยสำคัญนะคะต้องต้องดูแลตัวเองอย่างมากเพราะว่า HPV เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของมะเร็งปากมดลูก
ใช่ มันเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้ก่อเกิดมะเร็งปากมดลูกค่ะ
แล้วจะบอกว่าผู้ชายอ่ะมีติด HPV แต่ไม่สามารถตรวจและรู้ได้แต่เป็นตัวเป็นคนที่สามารถแพร่ไปให้ผู้หญิงคนถัดไปได้
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าผู้ชายได้รับ HPV ตัวเนี้ยมันจะเป็นอ่าหูดงอนไก่หูด
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
หูดงอนไก่ค่ะ แล้วก็แพร่ไปกับผู้หญิง แล้วผู้หญิงก็ติด
ใช่
แล้วก็ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก
ติด เอชพีวี เนี่ยสำคัญมาก
จริงค่ะ มันเป็นอ่าจุดเล็กๆที่เรามองข้าม